สวัสดีครับทุกคน มันเกิดอิหยังขึ้นพี่น้องเอ้ยสงสัย ต้นไม้เนี่ยมันมีอาถรรพ์หรือจังไหนพี่น้อง นกเขา ร่วงลงมาตุยบ่เว้นแต่ละมื้อบางมื้อก็สองโตสามโต บางมื้อก็โตหนึ่ง ทุกเช้าพี่น้อง มันเกิดจากอิหยังงงหลาย เป็นนำต้นไม้อาถรรพ์บ่คือจังได เบิ่งได้อพี่น้องต้นไม้เบิ่งดู เนี่ย ผมงงแต่ละเช้านี่ สิมีนกเขาร่วงลงมาตุยแต่ละมื้อนี่ มื้อละสองโตสามโตก็มี แต่ว่ามื้อนี้ อีกโตหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย เอ๊ะจังไหนมันเป็นเพราะอิหยังกันแน่ ดูดิ นี่ก็นกเขาใหญ่ซ้ำ โอ้มันเกิดอิหยังกันแน่เนี่ย เกิดจากบ่อเกอะเฮ้ยจังไหนพี่น้องเอ้ย แต่ละเช้านี่ต้องมีร่วงลงมา บ่ตัวหนึ่งก็สองตัว ทุกมื้อ ต้นไม้ก็ร่มเย็นเป็นสุข เอ้ยมันจังไดกันแน่วะ มันเกิดจากอิหยังกันแน่พี่น้องเอ้ยสงสัยแล้ว ต้นไม้ก็อุดมสมบูรณ์ใบ หนา บ่มีหยังเกิด ที่ทำให้นกร่วงลงมาแต่ละมื้อมันเป็นเพราะอิหยังนะ โอ้ยงงหลายพี่น้อง มัน แกดจากบ่อเกอะคือจังได แต่ละเช้ามานี่บ่ต่ำก็สองสาม แต่ว่ามื้อนี้มีตัวเดียว โอ้ยงงงงพี่น้องเอ้ย มันเกิดจากอิหยังกันแน่วะ ต้นไม้กับใบนี่หนา ยามมื้อคืนนกก็นอนหลาย แต่ก็ร่วงลงมาบ่เว้นแต่ละมื้อ เกิดจากอิหยังน้อพี่น้องเอ้ย โอ้งงงงงง งงหลายแท้ๆพี่น้องเอ้ย ว้า สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมีอีกบ่พี่น้องเบิ่งก่อน แต่ละมีทุกมื้อมื้อละโตสองโต เพราะอีหยังซั่นนี่สาเหตุ สงสัย อ่าสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย